สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ เตรียมตัวไลฟ์สดทาง ตต. ครับ ของกังนัมคลินิก เพิ่นนัด 17.00 ตอนนี้มาถึงแล้วครับ ตอนนี้ก็ 16:20 ครับ เสร็จจากนี้ก็พ้อกันอยู่ดอนเมืองครับ วัดสีกันดอนเมือง เอาไปใส่หมอน วันนี้ไปซื้อหยัง ซื้อผลไม้ปะ ประมาณ 17:00 ครับ พี่น้องเข้ามาเบิ่งทางช่อง ตต. ครับ ไลฟ์สดของหยัง กังนัมแม่นบ่ กังนัม เดี๋ยวพี่น้องประมาณ 17:00 ครับ อย่าลืมอย่าพลาด
สแตนด์บาย
มื้อนี้หน้างานมีเสื้อขายครับ แม่หน่อยเดินทางไปก่อนแล้วครับ ขายเสื้ออยู่หน้างาน ซื้อผลไม้บ่ แตงโมบ่ เดี๋ยวไปนั่งเล่นอยู่รถก่อนก็ได้ปะ เนี่ย น้ำเต้าหู้ เอาบ่ ฮะ
ไปนำกันก็ได้
เข้าไปทางในบ่ มันบ่แคบบ่ เพิ่นนัด 5 โมงครับ เดี๋ยวพี่น้องจักหน่อยก็อย่าลืมครับ เข้ามาเบิ่งทางต่อๆ ครับ ไลฟ์สด อยู่ตึกนี่แหละครับ ไปนั่งรอในรถก่อนบ่ สิเข้าไปเลยบ่ อีกครึ่งชั่วโมงบ่ เข้าไปเลยก็ได้ปะ เอาโทรศัพท์อยู่ในรถเด้ ไปเอาโทรศัพท์ก่อนก็ได้ เดี๋ยวจะนั่งเล่นถ่าอยู่นี่แหละ แม่หน่อยล่วงหน้าไปแล้วครับ สำหรับผู้ใดอยากได้เสื้อก็มีอยู่หน้างานครับ วัดสีกันดอนเมือง
ขาว หรือมันเหลืองวะ
เอาโทรศัพท์ก่อน เอาสายชาร์จไปนำก็ได้
สายนำเอื้อยมี
ไปละ
ฝากเพิ่นมาเบิ่ง
อย่าลืมเข้าไปเบิ่งในติ๊กต็อกหลายเด้อจ้ะ ต่อ ใน ครับ ต่อ น้อง
ประมาณ 17.00 ครับ พี่น้องเข้าไปเบิ่งครับ มื้อแลงก็พ้อกันอยู่ดอนเมืองครับ วัดสีกันดอนเมือง พี่น้องที่อยากซื้อบัตรคอนเสิร์ตการกุศลก็ทักเข้ามา พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ ทักเข้ามาก็เดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดให้ครับ ก็ซื้อจักใบจักบัตรก็โอนตามจำนวนครับ แล้วก็ชื่อที่อยู่เบอร์โทรที่ชัดเจนครับ แล้วก็เดี๋ยวจัดส่งให้ครับ ไปแล้วครับ ข้ามทางม้าลายนะ ฝากพี่น้องติดตามช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ เดี๋ยวจะรออยู่รถตู้ครับ เสร็จ ไลฟ์สดเสร็จก็จะเดินทางต่อเลยครับ ตอนนี้แม่หน่อยกับแองจี้เดินทางไปล่วงหน้าแล้วครับ เพิ่นมีเสื้อมานำครับมื้อนี้ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ ตอนนี้พี่น้องทักเข้ามาหลายครับ สำหรับบัตรคอนเสิร์ตการกุศลวันที่ 31 ธันวา ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ มาเคาท์ดาวน์นำกันครับ เคาท์ดาวน์เสร็จกะต่อขึ้นบ้านใหม่ครับ มีรถแห่นำ ทักเข้ามาเลยครับ เดี๋ยวจะปิดรับ น่าจะประมาณวันที่จัก 20 ครับ จะปิดรับแล้วครับ เพราะว่าจะได้เช็คยอด แล้วก็ตัวใดตกหล่นตกค้างจะได้ส่งครับ เดี๋ยวถ้าใกล้ๆ มื้อมันจะส่งบ่ทันครับ เพื่อการเดินทางช่วงปีใหม่นำ เดี๋ยวระบบขนส่งอาจส่งบ่ทัน พี่น้องฟ้าวจับจองได้เลยครับ ขอบคุณ FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ